แสดงว่า มันหนาวมาจากทางบ้านก่อนแม่นบ่
อืมมื้อนี้ก็หนาวอยู่
ให้แม่ถุงเงินอยู่ด้วย เข้าใจไหม เข้าใจไหมโอ้
บอกอยู่อากาศเปลี่ยนแปลง
มันดีเด้อ
มันมาหกนะ
อืม
เขาว่าภาคอีสาน
มันเปิดแอร์บ่
เปิดแป๊บนึงมันห้องมันฮ้อน
7 องศา
ยังค่อยปิด
คือว่าปิดพัดลมก่อน
เขาฮ้อนน่ะดิ
ลมเข้า
ถุงเงินเข้ามาลูกมา
มื้อคืนเปิดพัดลมจ่อใส่กูสูนหลาย ฮอดสองมื้อเนาะ
บ่แม่นง่วงแต่เจ้าของบ่แม่นเมื่อยแต่เจ้าของ
ไอ้ตัว
เขาก็เลยลุกนำเฮ็ดนำคือเก่า
ลุกก็นอนอยู่ปั๊มได้ตัว
มันสินอนได้จั่งใดลูกค้ามาเบิดมื้อ
อยู่เฮือนนี่ล่ะ วันเกิดมันซ้ำบ่ได้พามันไปกินหยัง
ถุงเงิน มาหาแม่มา ถุงเงิน
ปีพามันไปกิน